อุ๊ย เดือดมาก จิน สามีหนิงปณิตา ฟาด ต่อไปนี้จะกินพริกไทย ต้องคิดก่อน เดี๋ยวจะโง่ จินจรินทร์ สามีหนิงปณิตา ได้โพสต์ภาพข้อความ ต่อไปนี้จะกินพริกไทย ต้องคิดก่อนนะ กลัวพริกไทยหมดอายุ เหยาะใส่อาหาร แล้วเดี๋ยวจะโง่ พร้อมระบุแคปชั่นด้วยว่า ตามนี้นะ ถ้าอยากกินพริกไทยเยอะๆ มันก็อร่อยมากนะ ฉลาดด้วยนะ ไม่รู้ฉลาดยังไง แต่ไม่โง่แน่นอนถ้าโง่คงกินของเทียม ถ้าโง่กูโง่เอง ไม่เกี่ยวกับพริกนะ เพราะเป็นเครื่องปรุงที่อร่อยมากครับ หอมสุดๆ ขอเรียนให้ทราบไว้ก่อน งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิเช่น แรงมากพ่อจิน สะใจดีค่ะ กินพริกไทยยังไงให้โง่และเจ็บปวด ต้องเปิดทวิตดูเลย ตามคุณพ่อไม่ทัน ไปให้สุดค่ะคุณจิน โดนมากค่ะ ฟังสัมภาษณ์แล้วแบบกลาแลนมากค่ะ เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ